สวัสดีครับ อยู่กับน้องกล้วยหอมอีกแล้วครับ เมื่อกี้ไปเล่นน้ำมาแล้วครับผมมาเล่นของเล่นก่อน ดูดูดูเหยียบ เอาเอาแตก แตกหรือไม่แตก เอาแตกหรือไม่แตกหรือไม่ อาบน้ำอยู่ด้านหลังครับผมยังไม่กล้าไป อือ อือ นั่นนั่น นั่น วนวนทำไม ฮะ วนทำไม นี่ทำร้ายเพื่อนครับ นี่ไหนสวัสดีก้าสวัสดีจ้าสวยๆก่อน จ้าก่อนสวัสดีจ้าสวยๆสวยๆสวยๆสวยจ้าโอ้ยไม่มีรางวัลให้เลยครับ อย่ายังไม่กล้าไปอาบน้ำด้านหลังนู่นครับ เอาเล่นก่อนเล่นเล่นเล่นให้เมื่อย เล่นให้เมื่อยก่อน นะครับเหยียบ เหยียบ กะจะเอาให้แตกเลยบ่ หืม หืมเอา นี่ นี่เหยียบครับ เหยียบ อือโมโหแล้วโมโหแล้วอาละวาดแล้ว ดูครับดูเธอทำดูเธอทำเหยียบ เฮ้ยนี่นี่ นี่อย่ามาบน กัดอีกเด้อนั่นกัดอีกเด้อนั่นแตกได้ กัดทำไม ยังเหลือเพื่อนครับผมยังเหลือเพื่อน โอ้ยคันแล้วคันแล้วเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำใหม่ครับ กล้วยหอมจอมซนครับดูดูดู โอ้ยแม่ทาแป้งนะครับ ทาแป้งไว้เท่ เฮ้ยยังแอบเล่นอ่านี่นะเอารางวัลแล้ว เร็ว เร็ว ทำไงก่อนทำยังไงก่อนจ้า สวัสดีจ้าสวยๆจ้าไม่สวยจ้า จ้า เก่ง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  โอ้ยแม่หิวว่ะ ดูครับ ดูเอาทำยังไงก่อนอู้สวัสดีสวัสดีจ้าบนสูงด้วยบนสูงด้วย สูงด้วย อ่าแม่ อยู่กับกล้วยหอมจอมซนครับผมดูเล่นกับเพื่อนอยู่ครับ ไม่ไม่มาฝั่งนี้ นี่หอมมาฝั่งนี้สิ ถังน้ำอยู่ด้านหลังนู้นครับผม ดูเอา มามามาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ทำไงก่อนทำยังไงก่อนทำยังไงก่อน ทำยังไงก่อนจ้าอู้มาเอารางวัลครับ นี่ สวัสดีจ้าสวยๆสวัสดีจ้าสวยๆสวยๆไม่สวย ไม่สวย สวยเอ้ย ติดใจครับผมติดใจ ก่อนจะได้อาหารครับผมต้องสวัสดีสวยๆก่อนต้องสวัสดีสวยๆก่อน สวยๆก่อน ไหนสวยๆยังไง หืม หืม ยี่ไม่เอา อือนี่สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเอา เอา เอาอิ่มแล้วบ่ โอ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้ว <coughs> เอาอีกบ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลอกน้องไปไปไปเล่นน้ำอยู่ฝั่งนู้นครับ จะกล้าไปหรือเปล่า นะบะอาบน้ำอาบน้ำ มาเร็ว กลัวครับผมกลัวกลัวเสียงน้ำ มาเร็วมาเร็ว มาเด้อมาเด้อใครจะอาบน้ำ ยังเล่นอยู่ครับผมยังเล่นอยู่ ยังเล่นอยู่ดู ดู อ่ะ เอา เอาทำไงก่อนทำไงก่อน ทำไงก่อน จ้าสวยก่อน จ้าสวย สวยก่อน สวยอี ขาหลังจะเตะด้วยครับสวย นี่ โอ้ยได้อาหารแล้วก็วิ่งไปเล่นเลย เด็กน้อยวัยแปดเดือนครับผม ทำไงก่อนทำยังไงก่อนทำไงก่อนจ้าสวย สวยเอ๊ะ สวยแล้วบ่ หืม โอ้มาปะเลาะเอาอาหารแล้วครับ นี่คุณแม่สวัสดีจ้าก่อน จ้าสวยก่อน จ้าสวย สวยสวยไม่สวยเลย ไหนไหน ไหนตัวน้อยตัวน้อยมาก่อน ตัวน้อยเอายังไหมเอา เอา ดูครับดูครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาทำไงก่อน ทำไงก่อน สวยก่อนสวยก่อนสวยสวย จ้า จ้า จ้าจ้า อู้สวยครับผมสวยสวยสวยแล้ว เน่เน่ เน่เอาดีจ้าก่อน จ้าสวย สวยก่อนช่วยก่อนสวยสวยก่อน จ้า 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 ดูดูครับดูครับ ยังยังไม่กล้าไปไปเล่นน้ำครับผม ครับผมคลิปนี้พากล้วยหอมมาสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวยๆนะครับ ครับผมขอบพระคุณมากๆครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อขวานด้วยครับ ดูกินเพื่อนกินเพื่อน อู้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย นี่บำรุงน้ำนมก่อน ขอบคุณมากครับผม